เป็นเวลาเกือบ 1 ปีมาแล้วนะครับ ที่ทาง Mark Zuckerberg ได้รีแบรนด์ Facebook ให้กลายเป็น Meta Platform โดยเดิมพันบริษัทใน Metaverse นะครับ แต่ต้องบอกว่าหลังจากมีการพัฒนามาเกือบ 1 ปี Horizon Worlds ของ Meta นะครับยังไม่ได้รับการตอบรับที่ดีนักนะครับจากกลุ่มผู้บริโภค ซึ่ง Meta เองเนี่ยได้ตั้งเป้าหมายในการเข้าถึงผู้ใช้งาน Horizon Worlds ถึง 500,000 รายต่อเดือนภายในสิ้นปีนี้นะครับ แต่ว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเหลือแค่น้อยกว่า 200,000 รายเท่านั้น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับเป้าหมายยักษ์ใหญ่ครั้งนี้ของ Meta ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของ Horizon Worlds ของ Meta กันนะครับ หลังจากที่เปิดตัวมาเกือบ 1 ปีได้รับการวิจารณ์เป็นอย่างมากนะครับ กับการเดิมพันอนาคตของบริษัทในแพลตฟอร์มใหม่แห่งนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยพบว่าผู้ที่เข้ามาใช้งาน Horizon ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่กลับมาที่แอปหลังจากเดือนแรกนะครับ แล้วก็ฐานผู้ใช้ลดลงต่อเนื่องตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิซึ่งเมื่อมีการเทียบกับผลิตภัณฑ์โซเชียลมีเดียของ Meta นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram และ WhatsApp นะครับซึ่งมีผู้ใช้งานต่อเดือนมากกว่า 3,500 ล้านรายนะครับมันแทบจะเท่ากับครึ่งหนึ่งของประชากรโลกของเราเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าตัวเลขใน Horizon เนี่ยต้องเรียกได้ว่ามันน้อยนิดมากๆนะครับหากมองไปที่อนาคตจริงๆ Horizon เองเนี่ยได้ออกแบบเป็นพื้นที่เสมือนจริงนะครับเพื่อให้ผู้ใช้เข้ามาโต้ตอบซึ่งผู้ใช้สามารถสร้างอวตารนะครับเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆภายในโลกแห่งนี้ได้ซื้อของปาร์ตี้ทำงานนะครับรวมถึงการเล่นเกมแต่ตามสถิติที่ออกมานะครับมีเพียง 9% ของโลกเสมือนแห่งนี้นะครับที่มีผู้เข้าชมอย่างน้อย 50 คนพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะไม่มีคนเข้าไปใช้งานเลยด้วยซ้ำนะครับมันเรียกได้ว่ามันกลายเป็นโลกที่ว่างเปล่าและน่าเศร้ามากๆนะครับซึ่งมันเป็นข้อมูลที่ถูกเปิดเผยมาจากเอกสารฉบับหนึ่งนะครับที่สรุปความพยายามของบริษัทในการรวบรวมผู้ใช้ไปยังสถานที่ที่พวกเขาจะได้พบปะกับผู้อื่นแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่าเป็นโลกที่ร้างเอามากๆซึ่งด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับการเข้าถึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะว่า Horizon เองเนี่ยต้องเข้าถึงผ่านชุดหูฟังเสมือนจริง Quest ของ Meta นะครับซึ่งก็มีราคาค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันชุดหูฟังเริ่มต้นมีราคาประมาณ 400 เหรียญสหรัฐนะครับ และข้อมูลเอกสารที่หลุดออกมาพบว่าผู้คนซื้อไป ก็แทบไม่ได้ใช้งานหลังจากผ่านไป 6 เดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากๆนะครับ ในการสำรวจผู้ใช้ Horizon นะครับ นักวิจัยจาก Meta ได้รายงานว่าผู้ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่พบโลก Metaverse ที่พวกเขาจินตนาการไว้นะครับ ไม่สามารถพบเจอกับผู้คน แล้วก็ชวนกันออกไปเที่ยวได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือคนที่อยู่ในนั้นมันดูไม่จริงนะครับ มันดูเฟกตัวอย่างเช่นการที่อวตารเองเนี่ยมันไม่มีขานะครับ ถ้าเทียบกับ แพลตฟอร์มอย่าง Second Life นะครับที่เน้นไปที่สังคมและก็เป็นผู้บุกเบิกโลก Metaverse มาก่อนหน้านี้นะครับที่เปิดตัวในปี 2006 พบว่า Horizon เองเนี่ยก็ยังมีจำนวนผู้ใช้เนี่ยน้อยกว่ามากๆนะครับเมื่อเทียบกับการเปิดตัวของ Second Life นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปเป็น 10 ปีมาแล้วนะครับในช่วงแรกที่ Second Life เกิดมาเนี่ยยังมีการ Active ของ User มากกว่านี้นะครับก็มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้งานนั่นเองนะครับเพราะว่าQuest ของ Meta เองเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์เสริมที่ผู้คนต้องซื้อมานะครับและราคามันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับมันไม่ใช่อุปกรณ์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่สามารถที่จะเข้าไปเล่นในโลกแห่งนี้ได้เลยเหมือนในยุคของ Second Life นะครับ การเปิดตัว Quest Pro ล่าสุดนะครับที่ทาง Mark Zuckerberg เองเนี่ยได้ประกาศตัวอุปกรณ์ใหม่ตัวนี้ออกมานะครับแต่ว่ามันก็กลายเป็นอุปกรณ์ที่ราคาสูงมากๆนะครับไม่ใช่สำหรับกลุ่มทั่วไปนะครับเพราะว่ามันมีราคาสูงถึง 1,500 ดอลลาร์ต่อเครื่องนะครับซึ่งทาง Mark Zuckerberg เนี่ยก็มองว่ามันจะเป็นตัวกำหนดมาตรฐานใหม่สำหรับเทคโนโลยี Metaverse นะครับมันเหมาะสำหรับผู้วิศวกรและนักออกแบบนะครับที่จะนำไปทดลองใช้ก่อนแต่มันก็ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่า Meta เองเนี่ยก็มีแผนที่จะเพิ่มประสบการณ์ไปยังกลุ่มผู้คนจำนวนมากขึ้นในโลก Horizon นะครับที่เป็นเวอร์ชันสำหรับอุปกรณ์พกพาและคอมพิวเตอร์นะครับมีแผนที่จะเปิดตัวเวอร์ชันดังกล่าวในปีนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าอาจจะดึงดูดผู้ใช้งานเข้าไปเพิ่มมากขึ้นกว่าการที่จะต้องมีอุปกรณ์อย่าง Quest นะครับที่ต้องไปใช้งานในโลก Horizon World ที่ Meta กำลังทำอยู่ในตอนนี้ส่วนหนึ่งของปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า พนักงานของ Meta เองเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ด้วยซ้ำนะครับมันเป็นความจริงง่ายๆนะครับหากผู้สร้างมันไม่ได้รักผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองสร้างมันขึ้นมานะครับจะคาดหวังให้ผู้ใช้เนี่ยรักผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้อย่างไรนะครับมันเหมือนเป็นการถูกบีบบังคับจากมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กมากสักกว่านะครับให้มันทดลองใช้ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเหล่าพนักงานใน Facebook นั่นเองนะครับที่เข้ามาในโลกของ Horizon World ซึ่งก็มีข้อมูลหลายๆส่วนนะครับที่มีการปล่อยออกมามีนักข่าวที่เข้าไปเยือนโลกเสมือนจริงแห่งนี้นะครับในบางพื้นที่เนี่ยมีผู้ใช้ประมาณแค่ 20 คนเท่านั้นปรากฏรูปเป็นอวตารนะครับ และมีนักข่าวอีกคนหนึ่งนะครับก็ลองใช้นะครับได้ไปลองเล่นเกมต่างๆนะครับเช่นปิงปองเบียร์รวมถึง การกระโดดขึ้นเวทีมวยนะครับแล้วก็ไปต่อสู้หนึ่งยกหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวคนนั้นก็ตกลงไปในสระนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกไปยังไงนะครับไม่มีใครอยู่รอบๆที่จะช่วยเขาเลยนะครับและมีคนบางกลุ่มนะครับก็มีการจัดทัวร์ใน Horizon ด้วยนะครับซึ่งก็มีความสนใจจากผู้ใช้งานเช่นเดียวกันนะครับบางครั้งเนี่ยมีคนเข้ามาถึง 400 คนต่อทัวร์แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็ลดลงเหลือ 150 คนหรือน้อยกว่านั้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ตกต่ำลงเรื่อยๆเช่นเดียวกันมันแสดงให้เห็นหลายๆอย่างนะครับข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยมันหวังไว้มากกว่านี้นะครับหลายคนรู้สึกผิดหวังกับ Meta ที่สร้างมันออกมาได้เท่านี้รวมถึงทำไมเขาต้องเสียเวลาในโลกที่โหเวลามันถูกแย่งไปมากมายอยู่แล้วนะครับในยุคปัจจุบันทั้งบริการสตรีมมิ่งทั้งเครือข่ายโซเชียลมีเดียหรือเวลาส่วนตัวต่างๆการออกกำลังกายการนอนซึ่งการที่จะต้องใช้เวลาอีกโลกหนึ่งโลกที่เป็น Metaverse เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามีแต่มุมมองด้านลบนะครับมันก็มีมุมมองด้านบวกบ้างนะครับตัวอย่างเช่นอาชานะครับนักออกแบบกราฟิกวัย 39 ปีเนี่ยได้สร้างโลกใน Metaverse 18 แห่งตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับเขาได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์ที่เขาชื่นชอบนั่นก็คือ Spider-Verse นะครับสามารถดึงดูดผู้เข้าชมได้ประมาณ 20,000 คนตั้งแต่เขาเริ่มสร้างมันในเดือนพฤษภาคมก็มีบางส่วนนะครับที่ก็มีการตอบรับที่ดีจากผู้ใช้งานเช่นเดียวกันนะครับมันไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะพบกับความผิดหวังแต่ว่าเอกสารสรุปทั้งหมดเนี่ยมันเห็นเทรนด์และแนวโน้มที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนมากๆนะครับว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ทาง Meta คาดหวังไว้นะครับพวกเขาคาดหวังให้ผู้คนเนี่ยเข้าไปประมาณ 500,000 รายต่อเดือนในช่วงปีนี้นะครับแต่ว่าตัวเลขมันลดลงลดลงเรื่อยๆจนอยู่ในระดับ 200,000 คนนะครับและส่วนใหญ่ในนั้นเนี่ยก็ยังมีพนักงานที่ถูกบังคับเข้าไปใช้งานในโลกแห่งนี้อีกด้วยนะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินโลกอนาคตที่จะเกิดขึ้นแห่งนี้นะครับเพราะว่ามันก็กลายเป็นเทรนด์ที่ถือว่าน่าสนใจนะครับตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เข้าสู่กลุ่ม mass ที่เข้ามาใช้งานกันแบบเครือข่ายโซเชียลมีเดียอย่างที่ Facebook หรือ Instagram ประสบความสำเร็จมาก่อนนะครับซึ่งกลุ่มคนแรกๆที่เข้าไปเนี่ยอาจจะมีการบอกต่อนะครับแต่หากกลุ่มคนแรกๆเนี่ยไม่ได้รับประสบการณ์ที่พวกเขาคาดหวังเนี่ยมันก็ยากนะครับที่ กลยุทธ์แบบปากต่อปากเนี่ยมันจะเหมือนกับหลายๆบริการที่เกิดขึ้นแล้วก็ปังขึ้นมานะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็มองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆก็คือเรื่องการแย่งเวลานั่นเองนะครับ Meta จะทำอย่างไรนะครับที่ให้คนยอมเสียเวลาที่มันน้อยนิดในโลกปัจจุบันอยู่แล้วนะครับเพื่อยอมสละเวลาเหล่านี้เนี่ยเข้าไปสู่โลกใหม่แห่งนี้เพื่อให้พวกเขาสามารถสร้างรายได้แบบเดียวกับที่พวกเขาทำได้สำเร็จในโลกของเครือข่ายโซเชียลมีเดียนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Horizon World ของ Meta ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ